กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรชาวจังหวัดพิจิตร
ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านหนองแขม ตำบลบ้านน้อย อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร นายพิษณุเสนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เปิดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง ร่วมกับส่งเสริมนาแปลงใหญ่ โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำศูนย์เรียนรู้จำนวน 4 ฐาน เพื่อสาธิตให้กับเกษตรกร ได้เห็นถึงกระบวนการต่างๆ ที่จะเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น และลดต้นทุนในการเพาะปลูก บำรุง รักษา ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งเกษตรกร ผู้ได้นำเทคโนโลยีกระบวนการดังกล่าวนำมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จมาเป็นวิทยากร ถ่ายทอดให้ความรู้ในงาน สำหรับวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง ร่วมกับส่งเสริมนาแปลงใหญ่ มีเป้าหมายสำคัญ คือลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้มากขึ้น เพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการผลิตข้าวของชุมชนแบบครบวงจร และเชื่อมโยงตลาดระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการ ในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งนอกจากเกษตรแปลงใหญ่แล้ว กิจกรรมในครั้งนี้ยังมุ่งเน้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกข้าวแบบประหยัดน้ำ โดยวิธีเปียกสลับแห้ง ซึ่งวิธีการดังกล่าวจะมีผลดี ส่งผลให้ช่วยประหยัดน้ำในการเพาะปลูก ลดต้นทุนในการจะต้องสูบน้ำ ช่วยแก้ปัญหาดินหล่มจากน้ำขัง ช่วยให้ข้าวแตกกอดี ลดการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช รากข้าวชอนชัยหาอาหารได้ดี ต้นข้าวไม่ล้ม โดยจะส่งผลให้ต้นข้าวแข็งแรง มีผลผลิตต่อไร่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ที่ศูนย์